สวัสดีครับทุกคนมาแล้วนะครับผมครูก๊อตนะครับวันนี้ ผมก็มีคำถามจากหลายๆคนเนาะถามกันมาเยอะเลยว่าเอ้ย คนตาบอดมองไม่เห็นน่ะเขาจะรู้ได้ยังไงว่า กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว คือดูเวลาจากไหน รู้เวลาจากอะไร วันนี้ผมก็มากับเจ้าตัวนี้เลยเป็นนาฬิกานะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันไหมพี่ๆจะเห็นกันไหมแต่น่าจะเห็นนะ อันนี้คือเป็นนาฬิกาพวงกุญแจสำหรับ ผู้พิการทางสายตานะครับ เป็นนาฬิกาเนาะเป็นนาฬิกาพวงกุญแจก็คือเป็นที่ห้อยพวงกุญแจนั่นแหละแต่มันจะมีหน้าจออยู่ตรงนี้เป็นหน้าจอเล็กๆเนี่ยครับ <coughs> คุณสมบัติของนาฬิกาของคนตาบอด จะแตกต่างกับนาฬิกาคนตาดีเนาะคนตาดีคือเราจะดูแค่ตัวเลขแต่คนตาบอด จะเป็นนาฬิกาเสียงซึ่งพี่ๆหลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วแต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับผมก็เลยนำมาให้ทุกท่านได้ดูกัน คราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่ากี่โมงแล้วสำหรับผมที่เป็นคนมองไม่เห็นจะรู้ได้ไงว่ากี่โมงแล้วก็คือ1ตัวผมเองนะครับจะสังเกตจากแสงแดดแล้วก็2ก็คือดูจากเวลา แล้วก็ ดูจาก สังเกตไม่ใช่ดูนะครับสังเกตจาก การใช้ชีวิตของตัวเองกับบุคคลทั่วไปอะไรเงี้ยครับก็สังเกตดูเอา คราวนี้เราจะมาดูว่านาฬิกามันมีเสียงไงผมจะลองกดให้ฟังนะครับ
ขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 52 นาที
อันนี้คือด้านลำโพงเนาะขณะนี้คือเวลา 4:52 น.เห็นไหม เขาก็จะบอกเราว่าตอนเนี้ยมันเป็นเวลา 4:52 น.แล้วนะ นอกจากนาฬิกาตัวนี้จะบอกเวลาเราได้แล้วเราสามารถตั้งปลุกได้นะครับ
ขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม
ตอนนี้เป็น 4:52 ผมจะตั้งปลุกเป็น
52 นาที ตั้งเวลาปลุก
4:53 น.
ตี 4 2 นาที 3 นาที 5 6 นาที 7 8 9
54 นาทีดีกว่า นี่นะตั้งปลุกผมก็จะต้องกด
8 นาที 10 20 นาที 20 23 20 20 20 20 3 3 32 3 3 30 36 นาที 38 3 4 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 5 51 นาที
สักครู่หนึ่งนะครับจะช้าหน่อย
5 53 54 นาที ตี 5 6 โมง 7 โมง 8 9 10 11 บ่ายโมงบ่ายบ่ายบ่าย
ก็คือต้องกดเอาเนาะ
4 5 6โมงเย็น 1 2 3 4 ทุ่ม
ในการกดเราก็ต้องดูว่า กี่ทุ่มแล้ว
ตั้งเสียงปลุก 4 ทุ่ม 54ขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 53 นาที
ตอนนี้เป็น 4 ทุ่ม 53 นาทีนะครับถ้าสมมติเราจะตื่น 4 ทุ่ม 54 นาทีเราก็ตั้งปลุกไว้เลยให้ตื่น 4 ทุ่ม 54 นาทีก็เจ้านาฬิกาตัวนี้ก็จะดังตอนนี้ได้เวลาของเขาแล้ว
ขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 54 นาที ขณะนี้เวลา 4 ทุ่ม 54 นาที
พอ 4 ทุ่ม 54 แล้วก็จะรู้ละอ๋อวันนี้เราต้องตื่น 4 ทุ่ม 54 นะก็จะคล้ายๆกับ ของคนปกติทั่วไปเลย สามารถปล่อยชั่วโมงให้นาฬิกาแจ้งเตือนเราดังทุกชั่วโมงได้พอ 5 ทุ่มเขาก็จะดังเที่ยงคืนเขาก็จะบอกเวลาเราขณะนี้เวลาเที่ยงคืนอะไรเงี้ยเราก็จะรู้เวลาเนาะ
ตั้งปลุกปิดเสียงปลุก
ก็เป็น นาฬิกาแบบนี้เนาะรีวิวคร่าวๆครับ ผมก็วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณนะครับ